วันนี้อยากกิ๋นยำหน่อเจ้า เอาหน่อมายำกั๋นละกั๋นเนาะ หน่อกระป๋องนะ ใส่พริก ใส่กระเทียมลงไปเจ้า สูตรใครสูตรมันเด้อ บ้านสมศรีจะใส่ถั่วลิสงตวย ถ้าใครไม่เคย ลองใส่ดูนะเจ้า ซุปหน่อไม้ หรือว่ายำหน่อไม้ ต้มนะ ใส่ชูรสลงไป ใส่ถั่วลิสงคั่วนะคะ มันจะได้มันๆ อร่อย ถ้าใครไม่มีน้ำปูก็ใส่ ถ้าใครกิ๋นตี้กิ๋นน้ำปูบ่ได้นะเจ้า ลองใส่ผ่อนะ มันอร่อยนะ อันนี้สมศรีจะใส่น้ำปูตวย เสร็จแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไป ต๋ำให้ละเอียด เสร็จแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไป ใส่น้ำปูลงไปตวยเจ้า น้ำปูนี่เอามาจากบ้านเนาะ น้ำปูสมศรีก็เอาขึ้นเครื่องมาตั้งแต่ปี๋แล้วแล้วเจ้า น้ำปูนี่จะบ่ค่อยดำเต้าใดเนาะ เพราะช่วงนั้นปูมันเป๋นปูมันๆ น่ะ เออ ปี้สาวเปิ้นเอาปูตั๋วใหญ่มาทำ เพราะว่าปูปี๋แล้วมันหายากเจ้า สวกโคเลโคเลมันเข้ากั๋น เสร็จแล้วก็ไปผัดน้ำมันเน่อ ตะกี้ก็ลืมตั้งกล้องหื้อเมาะ ผัดน้ำมันเสร็จแล้วเจ้า ใส่ต้นหอมผักชีลงไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย สมศรีชอบกิ๋นกับผัดน้ำมันเจ้า ยำหน่อ ยำหน่อ ข้าว คนจะถามว่ามันนึ่งข้าวกั๋นนึ่งกับไมโครเวฟนะคะ สมศรีนึ่งข้าวกับไมโครเวฟ มันนิ่มดีเจ้า ถ้าคนกิ๋นข้าวน้อยๆ อะ นึ่งได้ แต่ถ้ากิ๋นเยอะ ถ้าคนนึ่งเยอะอะ อย่านึ่งกับไมโครเวฟ ถ้านึ่งเยอะจะไม่แนะนำนะคะ อันนี้เปิ้นบอกว่าใส่งา สมศรีลองใส่งาผ่อเนาะ ลองดูนะคะ งาดำไม่มี ใส่งาขาวนะเจ้า งามันกัดเนาะ แคบหมู เผ็ด อร่อยดี ฮะ
Mama eat dry fish.
No. Bamboo.
Bamboo.
Smell bad เหรอ Dry fish.
Smell strong.
You want to taste?
Yeah, let me give a little bit. So I think I'm in Thailand again. I don't, just give me one.
ยำหน่อ
Ooh, เผ็ด.
เผ็ด You hungry เหรอ You want something เหรอ I'm cooking for you. What do you feel?
I feel Feels nice, but yeah, I don't know.
But before I'm poor, I eat only that.
How much do you eat it now? Only how many every month or?
Sometime.
In Klong Lang?
No, คลองลาน One year have บุญ when บุญ come only one time.
Okay. You're not poor anymore.
สมศรีบอกว่า จ๋นเหมือนสมศรีจ๋น กิ๋นแต่ยำหน่อเนี่ย <laughs> ก็แกงหน่อ แต่เขาบอกมันนี่ทำได้จ๋นแล้วนะ <laughs> แกจิ้มมา แกบอกว่า โอเคอยู่ แต่ยังแกบ่เกยกิ๋นนะเนาะ คนบ่เกยกิ๋นเนาะ สมศรีกิ๋นข้าวกำใหญ่เนาะ อย่างตี้บอก ป้อกับแม่สอนมา จะอี้เนาะ มันติดนิสัยแล้ว บ้านคนจ๋นเนาะ สมัยแต่ก่อนกิ๋นข้าวนักๆ จะได้โตไวๆ ใส่ข้าวเยอะๆ ไม่หมู ข้าวหมู
หมู หมู
หมู What you do?
I just take a glass of Coke.
น้ำปูไม่ค่อยดำนะคะ